สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวนะครับ หน้าไม้นะครับ แบบ มีรอกทดแรงนะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นอาวุธคู่กายของผมนะครับ เวลา เข้าป่านะครับคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาทดสอบความแรงแล้วก็ความแม่นของหน้าไม้ตัวนี้กันนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น ลูกนะครับที่ผมใช้นะครับ ลูก ตัวนี้ก็จะเป็นลูกไม้ไผ่นะครับ ที่ modify เองนะครับ ใช้สำหรับยิง กบยิงนกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ลูก หัวใบมีดนะครับคุณผู้ชม จะเป็นสามแฉกนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้ผมซื้อหัวมาส่วนด้ามก็จะเอา มา modify นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นลูกมาตรฐานเลยนะครับ ลูกเหล็กนะครับคุณผู้ชม ลูกศรหัวเหล็กนะครับ เวลายิงเข้าไปนะครับ ถ้าเป็นเป้าหมายที่ แข็งหน่อยๆนะครับ หัวเหล็กตัวนี้ก็จะฝังเข้าไป อย่างเช่นต้นไม้นะครับ ที่มีลักษณะเนื้อแข็งนะครับ ก็จะฝังเข้าไปลึกอยู่นะครับคุณผู้ชม ส่วนถ้าเป็นต้นกล้วยนี่ ก็น่าจะทะลุเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ว่าความแรงจะแรงขนาดไหนนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเรามารีวิวความแม่นกันนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้จากจุดที่ผมยืนอยู่นะครับ ไปถึงเป้าตรงจุดนั้นนะครับคุณผู้ชม ก็น่าจะประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณ หกเมตรนะครับคุณผู้ชม จากจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราไป ดูกันใกล้ๆนะครับ ว่าเป้าเป็นอะไรนะครับ จะเป็น ลูกมะน้ำนะครับคุณผู้ชม ทางบ้านผมเรียกว่าลูกมะน้ำนะครับ เดี๋ยวเป้าตัวนี้นะครับ ผมจะใช้ลูกไม้ยิงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความแม่นแล้วก็ความแรงของมันนะครับ แล้วก็ความแรงเดี๋ยวผมจะใช้ลูกไม้ยิงต้นกล้วยต้นนี้นะครับ ซึ่ง ต้นใหญ่ พอสมควรนะครับ ก็ใหญ่กว่าขานะครับคุณผู้ชม น่าจะ ขนาดเท่าถังสีนะครับ ต้นกล้วยต้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ลูกไม้รีวิวทั้งสองเลยนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับคุณผู้ชมผมจะอยู่ในระดับเดียวกับกล้องนะครับ ยิงเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ลูกกระสุนเข้าตรงนี้นะครับ แล้วทะลุนะครับทะลุเข้าไปยัง ต้นกล้วยด้านหลังนะครับคุณผู้ชม ฝังเข้าไปในต้นกล้วยเลยนะครับ โอ้ยกระสุนหักเลยนะครับ นี่นะครับ ฝังเข้าไปในต้นกล้วยเลยนะครับ ฝังเข้าไปประมาณไหน ประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะ รีวิวยิงต้นกล้วยต้นนี้นะครับ ว่ากระสุน จะแรงขนาดไหนนะครับจะเข้าไปขนาดไหนนะครับ ต้นกล้วย ตรงจุดที่มือผมชี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า กระสุนจะแรงขนาดไหนนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่เจอกระสุนนะครับ อ๋ออยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม นี่นะครับ ต้นกล้วย เข้าเกือบกลางลำนะครับคุณผู้ชม ต้นกล้วยขนาดเท่าถังสีนะครับ ทะลุเลยนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับ ทะลุเลยนะครับ ทะลุมาต้นเล็กแล้วก็ทะลุไปอีกต้นหนึ่งนะครับคุณผู้ชม โคตรแรงเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ขนาดเป็น ลูกไม้นะครับ ซึ่ง น้ำหนักมันก็จะเบากว่าลูกเหล็กนะครับ ถ้าเป็นลูกเหล็กนี่ เหล็กน่าจะถอดทะลุหายไปเลยนะครับ โอเคครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอาวุธประจำกายของผมนะครับที่เวลาเข้าป่าล่าสัตว์นะครับคุณผู้ชม